ดิวพี่แมวคิดถึงนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาชิมกันต่อนะคะ อ่ะหัวใจรัวๆให้ออฟฟี่แม็กซีมหน่อยอุ้ยตอนนี้มีแต่คนดังเขามาดูนะทั้งออฟฟี่เอ่ยเจเบียเอ่ยนะคะอ่ะบอกเลยว่าตอนนี้ใครไปประจวบต้องไปกินแล้วนะยำเจเบียนี่กล้าพูดได้เต็มปากนะคะ
ไม่ฉีดนะ
ไม่ได้ฉีดเพราะว่าอันนี้เราได้ชิมกับปากของตัวเองแล้วได้รับรู้แล้วว่าอีดอกเนี่ยแหละคือของดีของเด็ดที่แท้จริง
ไอ้นี่ลูกสาวนะ
เนี่ย
อันนี้ลูกสาวไหมอิฟถ้วยใบเนี้ย
ใช่อีลูกสาวคิตตี้ไง
เอ้ยลูกสาวนี่
ไปที่
อืม
แกไม่ทัน หาแก้วน้ำไม่ทัน
เจเบียร์อืมอร่อย หนูบอกว่าหนูยอมรับในฝีมือพี่มากค่ะจริงๆนะ พูดอะไรหน่อย
เผ็ดก็เผ็ดก็กินน้ำเอา
อืม
เผ็ดก็กินน้ำเอา
อืม กุ้งไม่มีคำว่าคาว
กินน้ำเปลือกมันมันเหมือนที่เจเบียบอกน้ำยำมันไปอยู่ในเปลือกกุ้ง
เนาะ อืม
ข้าวโพดมะม่วง ได้
ตอนนี้รู้แล้วว่าทำไมคนถึงต่อคิวยาก ตอนแรกอะเอาจริงนะที่ไม่ได้กินยำอะ เราก็คิดว่าที่คนไปซื้อเยอะเพราะว่าพี่เบียร์เขาดังนึกออกปะ
ดังเพราะความอร่อยของแม่ค้า
เออแต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือแบบอีดอก เราต้องยอมรับในฝีมือเขาจริงๆว่าเขาเด็ดจริงๆอืม นะคะเจเบียร์เคย inbox ไปนานแล้วแต่ดูดูไม่อ่านฮ่าฮ่า น้อยมากจริงป่ะ จริงเหรอ อุ้ยหนูขอโทษไม่บางทีมันไม่เห็นนึกออกป่ะ คือคน inbox มาเยอะเพราะว่าเรามั่นไงเออ
ไม่ใช่จะบอกว่าอย่างที่บอกเจเบียร์ทุกคนจะรู้เลยไม่ได้จ้างปกติ
อืม
ปกติเวลากินอะไรพวกเนี้ย
อืม
ถ้าไม่ใช่ของอร่อยจริงๆดุดไม่กิน
อืม
ดุดจะไปจ้างวิวดุด
อืม
ดุดโฮปช่วงนี้ดุดหาเงินต่อหลังคาซ่อมรั้วสร้างบ้าน
อืม ใช่ อ่า
แต่อันเนี้ยจ่ายตังค์ซื้อมาเป็นกล่องโฟม
เออ นี่
มาเป็นกล่องอย่างนี้
แยกน้ำแยกอะไรมาเลย
แยกน้ำแยกอะไรอย่างนี้เลย
เลิศ
ถึงบอกว่าจ่ายไปเลย
เออ
สู้ตายเพราะความอยากกิน
เขาบอกเชิญเจ๊เบียร์เข้ากล้องด้วยค่ะ
เออ
อีอี
หรอเว้ยกลัวเจเบียร์เขาไม่สะดวกไงเนาะ เจเบียร์หน่อยพี่ดุดดีแล้วอ่าน
ได้
อ่าน inbox เจเบียร์ด้วยครับ ไม่เอาจริงอะปกติก็ตอบทุกคนนะแต่อันนี้มันไม่ต้องขออ่านอันนี้ขอโทษจริงๆเพราะว่าบางทีมัน
มาแล้วมาแล้ว
จริงจริง inbox ตอนที่ดุดดิวกินยำปูม้าในตำนานเลยอยากให้มาลองสักครั้งอืม
นานหรือยังอ่ะเจ๊
เจเบียร์บอกตอนเนี้ย
อืม
ตอนเนี้ยเหรอดุดดิวอะขี้เล็บมากอีดอก พี่อ๋อมมาดี คือตอนเนี้ยคือเอาจริงๆนะมันอาจจะเป็นโชคดีของเจเบียร์ก็ได้ที่ตอนนั้นดูดิวไม่อ่าน inbox เพราะถ้าดูดิวอ่าน inbox มันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ก็ได้ไหม
ดูดิวก็จะคิดราคา
ไม่รู้ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่ค่ะเอฟ
ทุกอย่างมันคงถูกกำหนดไว้แล้วล่ะพี่
มันถูกลิขิตถูกสร้างมาหมดละความสามารถของคน
ใช่ ใช่
วันหนึ่งมันก็ต้องเกิดจริงๆ
ใช่เห็นไหมสุดท้ายแล้วคือมันมันก็เป็นสิ่งที่บอกนะว่าของดีของเด็ดของอร่อยอยู่ที่ไหนอ่ะไม่
เพชรยังไงก็เพชร
ไม่ต้องให้ใครพูดไม่ต้องให้ใครรีวิว ก็สามารถดังได้นะพี่เบียร์จริงๆหนูพูดเลยอืม
อืม
ไม่ไม่หรอก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เบียร์ชอบดุดดิวมานานแล้วนานมากขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆคือที่ไม่ได้อ่านอ่ะไม่ใช่เพราะว่าเชิดหรอกนะบางทีมันไม่เห็นบางทีมันลันมันวิ่งลงไปมันอะไรต่างๆนะฮะเออ ถ้าจะพูดว่าแก้ตัวก็คือแก้ตัว
ไม่มันจริงไม่ใช่ ปกติดิวไม่ได้ค่อยอ่านนะเดี๋ยวว่าแต่
อืม
นี่บางทีมาไม่ค่อยอ่านต้องโทรจิกนะ
เออ เออ
นิสัยนางเป็นอย่างนี้นางไม่ค่อยเข้าไปอะไรมากมาย
อุ้ยมีคนเชียร์สุดฤทธิ์เจ๊เบียร์คิดค่ายำแพงๆไปเลยพี่ดุดดิวฮ่าฮ่าฮ่า
ประมูลไหมใครอยู่พัทยา
เอออุ้ย ใครอยู่พัทยา
ใครอยู่พัทยา
<laughs> เริ่มต้นที่
คือแบบว่าใครอยู่พัทยาเหลืออยู่สองชุด
เริ่มต้นที่ เริ่มต้นที่สามร้อยบาทอีดอก
ใครอยู่พัทยาส่งถึงที่ให้การยาไปส่งการยาไปอยู่ข้างหลัง
เออ กู๊ดบอยด้วย
กันยาไปอยู่ข้างหลังไหนเดี๋ยวให้กันยาไปส่ง
ยำวัน วันนี้กินยำเจเบียร์นะคะ
ศิวิกรนี่เลยศิวิกร
เออ
ขอบคุณคนหิ้วด้วยค่ะเออ
อุ้ยหรออุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่
เอมี่ เอมี่ชื่ออีเอมี่
สิ สุวิกรพี่เอมี่
เอมี่
ขอบคุณพี่เอมี่มาก
นะนี่ก็ถามว่าเอมี่ไปทำอะไรเอาจริงๆนะหนูขับรถไปกินแล้วหนูก็ขับกลับแล้ว
อืม หรอ สะพรึงมาก
นางถึงบอกว่าขับมาไม่ไหวแล้วไง
อ่ะตอนนี้มีคนให้สี่ร้อย
ใครอะสี่ร้อย
มีคนให้สี่ร้อยก็เมื่อกี้หนูบอกว่าเปิดที่สามร้อยยำเจ๊เบียร์
สี่ร้อย
<laughs> มีใครให้มากกว่าสี่ร้อยปะเออ <coughs> อันนี้ขำๆนะเพราะไม่ขายจริงแต่ประมูลกันเล่นๆนะถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ราคามาอ่ะเดี๋ยวให้ดู
ไม่ขายนะ
สะพรึงมากนี่ อ่ะ
ที่หยุดนิ่งเนี่ยเพราะเผ็ดนะ
เอออยู่กับเจ๊เบียร์เรารักดุดดิวขอบคุณค่ะสั่งมายังไงคะที่พัทยาอุ้ยพี่ตอนนี้พี่เป๊กให้สี่ร้อยห้าสิบ
ไอ้เป๊ก ไออยากกินไหมไอ้เป๊กไอ้เป๊กกับไอ้เป๊กนี่ให้นะ
พี่กล้วยสวัสดีค่ะคุณกล้วยอืมว้ายผู้ชายผู้ชายนะคะเออตอนเนี้ยตอนนี้ตอนนี้ดูไว้ก่อนนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวอีกหน่อยนางจะดังแล้วนะ
เออเออเออ เออนายแบบไปที่เดินแบบที่เวียดนาม
ใช่
กันยาว
สายสาย
ใส่เอาไหม
สายสายกินไหมยำเจเบียร์ ยำเจเบียร์ของของของพี่เบียร์
ปิดประมูลเลย ให้จ่ายถุงนึง
เอฟ ซี หกร้อยค่ะอุ้ย ซี เอฟ อีดอก เอฟ ซี ซี เอฟหกร้อยว่ะ
ใครอะ
แนนแนนค่ะคุณแม่ว่ะ อยากพี่เป๊กบอกอยาก
ตาลี
อืมจีบจีบหน่อยเสื้อดำ
เป๊กเอาไหม
อ่ะนี่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าคนนี้เป็นใคร คนนี้คือ พี่แต่งเป็นเจ้าของรายการทีวีอีดอกอ่ะสวสวัสดีพี่ฝนด้วยนะคะ
อีดอก
พี่ซาลีบอกส่งน้ำยำต่างประเทศให้
สาลีสวัสดีพี่ฝนด้วยค่ะ อืม
ฝากทีวี
คุณแม่สวัสดีพี่ฝนสิคุณแม่สวัสดีพี่ฝนเร็ว
สวัสดีครับพี่ฝน
<laughs> พี่ฝนคนนี้คือพี่แต่งนะคะเผื่ออยากใช้งานนะคะเออ
ทีวีอีดอกค่ะจังไรทุก อี พี กับทีวีอีดอกนะคะ
เออ
อันเรามาดูนักแสดงในสังกัดเราคนแรกนะคะ
<laughs>
ส่วนส่วนอันนี้
เออนี่ไงนี่ไง สั่งได้ทั่วประเทศแต่ต้องแยกน้ำใส่ลังโฟมถ้าเสียถ้าเซ็งคืนเงินสองเท่านะคะเชียงรายยันเบตงไปมาหมดแล้วอ่ะ
อ๋อเลย
ก็ทักหาเจเบียร์ได้เลยนะคะที่
ใช่
Facebook เจเบียร์
คนไร
คนละยำ
search ไปขึ้นภาษาอังกฤษก่อนตอนเนี้ย
นะคะ เออตอนนี้ทรายบอกว่าสามหมื่นเคาะค่ะโอเคอีดอก
ทรายไปตั้งแต่สี่ร้อยแล้วลูก
เคยเจอกันกับพี่แต่งที่ฟู้ดแลนด์พัทยา แล้วแม่ก็เชิดใส่พี่ฝนถูกป่ะ
อีดอกจริงเหรอ
ฮะ ไปเชิดใส่เขาใช่ไหม
พี่ฝน
เนี่ย
เคยเจอกับพี่แต่งที่พุทธแลนด์พัทยา
เออแม่คนเนี้ยบอกว่าเจอที่ไหนต้องโค้งคำนับ
คือมันเป็นด้วยอะไรก็แล้วแต่
เดี๋ยวก่อนให้ให้ทายให้ทายว่าพี่ฝนขายอะไรพี่ฝนเป็นเจ้าเจ้าของแบรนด์อะไรถ้าทายถูกพี่ฝนจ้างเลย
เดี๋ยว
<laughs>